สวัสดีจ้าเพื่อนๆ Duean เอ็นจ้า Duean in Germany จ้ามื้อนี้สิมาต้มจับฉ่ายจ้า บ่ได้เฮ็ดอันกับข้าวโดนแล้วเนาะจ้าเนาะบ่ได้เข้าครัวเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งโดนแล้ว มื้อนี้เดือนสิมาต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นจ้าหมูสามชั้นจ้า หั่นเรียบร้อยเนาะจ้าหมูสามชั้นเฮา มันก็มันๆแน่เนาะจ้าเนาะ <laughs> แล้วก็ผักจากสวนเฮาจ้า ผักคะน้าเด้อจ้าหั่นล้างหั่นเรียบร้อยผักกวางตุ้งจ้าจากสวนเนาะ ผักที่จากสวนมีผักหยังเอามาร่วมกันได้หมดเลยจ้ะนี่ต้นหอมเฮาจ้ะหอมใหญ่ แล้วก็ ผักกาดขาวเนาะจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งถั่วลันเตาจ้ะจากสวนหัวไชเท้าน้ำเนาะจ้ะ ทุกอย่างจากสวนเลยจ้ะ แล้วก็อันเห็ดหอมเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะเดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะเนาะจ้ะเนาะ เปิดไฟอ่อนๆเอา ใส่น้ำมันลงไปจ้า น้ำมันลงไป กระเทียมเนาะจ้ะกระเทียมรากผักชีแล้วก็อันพริกไทยด้วยจ้ะโขกสามเกลือเนาะจ้ะตำ ให้เรียบร้อยด้วยจ้ะเอามาผัด ไปเลยจ้ะไฟบ่ทันฮ้อน เอาผัดให้หอมเลยจ้ะเด้อ เขาจะผัดไอ้ สามเกลือนี่ให้หอมก่อนนะจ้ะเนาะ แล้วเขาก็ใส่อัน ผัดหมูสามชั้นนะจ้ะ อันดับแรกเนาะสูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้ เป็นตะหลิว ไปหอมจ้า อ่อนจักหน่อย เหมือนเราผัดกับข้าว ผัดผักเขาธรรมดานี่แหละจ้ะ อันดับแรกเนาะจ้ะเนาะ แล้วว่าหอมแล้วใส่หมูสามชั้นลงไปเลยจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ผัดใส่กับอันเห็ดหอมนะจ๊ะ ใส่ซอสลงไปจ้ะ ซอสหอยนะจ๊ะกะเอาเนาะจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ กะเอาด้วยจ้ะ ซอสปรุงรสจ้ะ ซีอิ๊วหวาน จ้ะแล้วแต่ความมักผู้ใดเนาะ นี่จ้ะเหมือนเราผัดผักธรรมดาจ้ะ น้ำตาลลงไปหน่อยนึงจ้ะ เกลือจ้ะ ผักจ้ะ ผัดลงไปเลยจ้ะนะ เอาผักที่มันแบบ ที่แบบยากเปื่อยก็น่าจะเนาะเอาลงไปจ้ะนะใส่หมดเลยจ้ะ ผักกาดขาวน้อยนึงจ้ะ ผักทุกอย่างที่เฮาหั่นไว้นะจ๊ะ คะน้าเลยจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ไปทีละน้อยเลยจ้ะให้มันยุบลง
หั่นไปเลยจ้ะให้มันอ่อนๆจักหน่อยนะจ้ะเนาะ ใส่ไปทีละหน่อยจ้ะ ต้มมันอ่อนไว้จักมื้อนึงแฮ่งดีเด้อจ้ะ มันจะสิแซ่บ แล้วแต่ความมักเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวมันยุบเองจ้ะ เวลาไปต้มก็หายหมดแล้วจ้ะ ใส่ลงไปเลย
เฮาผัดเสร็จแล้วนี่คือน้ำซุปที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ เฮาตักใส่เลยจ้ะ ผัดเสร็จแล้วก็ตักใส่เลยเด้อจ้ะ เฮาจะได้ต้มต่อจ้ะ จ้ะ เดือนเปลี่ยนหม้อเด้อจ้ะ หม้อมันน้อย ใส่บ่ได้จ้ะ <laughs> ที่เฮาผัดเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ น้ำซุปที่เฮาต้มไว้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย มาเบิ่งกันจ้ะ เห็นบ่จ้ะ น่ากินบ่ โอเค เฮาต้มไปเรื่อยๆจ้ะ เฮาเปิดไฟอ่อนๆเด้อจ้ะ เดือนบ่ต้มโดนเด้อจ้ะ เดือนจะต้มแค่ชั่วโมงหนึ่ง เปิดไฟอ่อนๆถิ่มไว้เนาะจ้ะ กะว่าเปื่อย แล้วแต่ความชอบของไผดอกเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็ชอบเปื่อยๆ บางคนก็บ่ต้องเปื่อย เฮามาเบิ่งตอนมันเสร็จเนาะจ้ะเนาะ จ้า ต้มไว้ชั่วโมงหนึ่งละจ้ะ เปิดดูกันเลย นี่ จับฉ่ายจ้ะ โอ้ น้ำยังหลายอยู่จ้ะ เปื่อยแล้วเนี่ย โอ้ เปื่อยแล้วจ้ะเนี่ย สีน้ำจ้ะ ต้มจับฉ่ายหมูสามชั้น จ้า เดี๋ยวมาชิมเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ โอ้แซ่บฉ่ำ น้ำฉ่ำขนาดเลยจ้ะ พอดีเป๊ะบ่ต้องก็กินได้แล้วเด้อจ้ะ โอ้ยร้อน น่ากินบ่จ้ะ จับฉ่ายหมูสามชั้นจ้า โอเค ถึงเวลาตักกินแล้วจ้า จ้า เบิ่งน้ำมันจ้ะ น่ากินมากเลยจ้า โอเคจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า จับฉ่ายหมูสามชั้นจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย